นี่ขี้มัน
เออ
เออ
อันนี้นะเงินเงินห้างบ่ตัวนี้อ่ะ
เออ
ใหม่เนาะ
ตัวตัวนี้เงินบาทพี่น้องนี่ยังเห็นเขาเลขนี่นะ
เงินกีบเก่าเลยนั่น
นี่แม่นเนาะเออแม่เลยเก็บเก่า
โอ้เงินกีบเก่ายังอยู่เนาะ
นี่นี่นี่
เงินกีบเก่าถือว่า
โอ้
บ่ใหม่พี่น้องเอ้ยยังอยู่คือเก่า
เออคือเก่าลูก
เนาะ ใหม่แต่เงินห้างกับเงินบาทเงินบาท
เงินบาท
แสนหนึ่งบ่แม่
แสนหนึงเงินบาทลูก
บาทแสนหนึ่งเงินกีบล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
คำแปดบาท
ใหม่เบิดเลยมันยังบ่เหลือเลย
บ่รู้เลยคำแปดบาทจนหมดเอาซอย
อืม
ยังอยู่อายุหน่อยนึง
กระตุดกระติ
โดยโดย
กระตุดกระติด
คำคำแปดบาทแล้ววะ
โอ้ข้าวเปลือกกัน
ข้าวเปลือกหันข้าวพันชัยกับสี่ร้อยสองไข่
เขาข้าวเปลือกสองร้อย
อืมข้าวเปลือกกันได้
นี่ได้
สองร้อยเขาเขาสองร้อยบาท
ข้าวสี่ร้อย
โอ้คำที่วาน
เรือแปดบาทหัน
โอ้ เห็น
ประเทศเป็นน้องไปเปิ้ลมาที่
เห็นเบิดแต่บ่นี่หรือว่ายัง
เห็นหมดแล้วหันจับหมดแล้ว
โอ้ คำนี่เห็นเบิดคำนี่เนาะแต่ว่าเงินเงินบาทกับเงินกีบเก่านี่ใหม่พี่น้องเอ้ย
เออ
ข้าวน้ำจำปาบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยใหม่เบิดเหลือแต่เป็นเท่าทาน
ประโรเอาไหนประเก็บแต่ประเก็บ
สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกๆภาคส่วนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกับไผก็อยู่ที่บ้านสะกุดพี่น้องเอ้ยเนาะมีเกิดเหตุอัคคีภัยเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็คือว่าได้ไหม้เฮือนซานของพ่อแม่ประชาชนชาวบ้านกุดเพิ่นเนาะกับไหม้สองหลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าได้รับความเสียหายเป็นจำนวนหลายพี่น้อง ไหม้ทั้งเหล้าขาวน้ำพี่น้องเอ้ยผู้บ่เรือยังเพิ่นว่าเนาะอ่าโตทางบ่าวกับไผก็ได้ถ่ายทำคลิปออกมาเผยแพร่ให้พี่ให้น้องเฮาเนาะทุกๆภาคส่วนแหละพี่น้องเอ้ยได้รับเบิ่งรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็คือว่าประชาชนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสะกุดเนี่ยเนาะเพิ่นก็ได้ช่วยกันพี่น้องเอ้ยช่วยกันมาอืมคอดเคลียร์หาวัตถุสิ่งของเงินคำเนาะก็คือเบื้องต้นนั่นแหละเนาะ ที่ทางบ่าวไผ่ก็ไปสอบถามนำทางครอบครัวของผู้ที่ได้ประสบภัยพี่น้องเอ้ยก็มีเงินอยู่เป็นเงินบาทอยู่แสนเนาะแสนบาทพี่น้องเอ้ยเงินกีบอยู่ประมาณล้านแล้วก็มีทองคำทองคำนี่แปดบาทว่าเนาะก็มีเงินกีบเก่าแน่เงินห้างเงินอย่างแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคนเก่าโบราณมาตั้งแต่กี่พี่น้องเอ้ยก็ก็เข้านี่ก็ใหม่อยู่สองเหล้าเข้าพี่น้องเอ้ยก็แต่บ่ฮู้จำนวน ชัดเจนพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าคร่าวๆก็สิสองร้อยกว่ากระสอบพี่น้องเอ้ยอ้าวพี่น้องเอ้ย หลังตัวที่สามกำลังเริ่มมานี่พี่น้องนี่ยังดีทอชาวบ้านเพิ่นเอาท่านพี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นมังหุงพี่น้องไฟไหม้ต้นมังหุงเห็นบ่ผู้จนสุกพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะให้ตาดูโตนพี่น้องเอ้ยบ่ทันหยังพี่น้องเอ้ยเบื้องต้นก็ดีพอได้แต่ซ้ำนี้ใหม่เบิดพี่น้องเท่าเป็นทานอืมหมายทั้งหมายเล่าข่าวพ่อบ่นี่เนาะ
เล่าเข้าช่องแล้ว
โอ้
อันนี้อันเขาเรือเล่าแล้วไว้แต่เฮือน
อันนี้หันได้
แม่นละ
โอ้เหตุเกิดตั้งแต่เมื่อได้พอนี่
คืนนี้
คืนนี้
เจ้า
ดีทออันคันว่าเกิดอยู่กลางหมู่บ้านนี่แห่งสิหลายหลังเนาะอันนี้ทอนี่
แม่นแหละแห้งมันคนช่วยได้ช่วยทัน
โดยโดย
อืม
เป็นถั่วเป็นบวงเป็นหยังถือว่าบ่เรือหยังเนาะนี่ใหม่เบิดเลย
เป็นบ่มีไม่ใช่
อืมเนาะใหม่เข้าสองเหล้าพี่น้องเอ้ยโอ้ถ้วยบวงถ้วยถ้วยบวงเพิ่นพี่น้องคือสิมีหลายอย่างหลายแนวอยู่ในนี่ยังบ่ทันได้โอ้ใหม่เหล้าเข้าพี่น้องเอ้ยใหม่เหล้าเข้านำเนาะพี่เหล้าเข้าเข้าตัวนี้ก็จนเป็นข้าวตอกแตกพี่น้องเอ้ยมีมีหลายอย่างจักหยกจักยิบ
มีส่วน
แม่นก็มีส่วนเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยข้าวก็มีปนเท่าปนนั่นถ่านไฟเนาะพี่น้องเอ้ยมาเลือกเก็บยังนี่เก็บขี้ถ่านไฟบ่ออกนี่ฮะ
ถ่านไฟ
อืม
บ่เว้า
เนาะใหม่สองเหล้าเลยบ่เหลือเลย
หมดจะบ่เหลือ
เหตุเกิดย้อนย้อนหยังอันเอื้อยนี่
บ่จัก
บ่จักทั้งหมด
เหตุเกิดย้อนไฟฟ้าบ่หรือว่า
จัก
โอ้
โอ้จนบ่จักเลยว่า
บ่จักเลย
ย้อนไฟฟ้าหรือว่าแนวใดบ่จัก
อืม
ตอนเกิดเหตุไฟไหม้บ่ได้มีคนอยู่เรือนบ่
บ่เด็กน้อยเขาอยู่เถียงนาเบิด
อืม
เจ้าของเฮือนเขาก็นอนนาเด้
โอ้
เลยบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากอิหยัง
มีเฮือนสองหลังใกล้กัน
โดย
เหล้าข่าวกับใหม่ฮู้จักบ่ว่าสองเหล้านี่ประมาณเป็นข้าวจักเป๋านี่ได้บ่จักสองร้อย
กว่าแล้ว
กว่าหากบ่ฮอดสามร้อยเนาะ
เขามีโรงปั่นเด้เขา
ฮอดแล้วสามร้อย
ตกอยู่สี่ห้าร้อยพุ่นแหล้วเขาเขา
อ๋อหลายเด้อซะเนาะคือว่าเสียหายหลายพี่น้องเอ้ยเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นวัตถุสิ่งของมีค่าแหละ
บ่มีหยังจักอย่าง
บ่บ่เหลือหยังพี่น้องเอ้ยตอนนี้ในปัจจุบันนี้ อืม
อีกหน่อยเนาะ
แม่นแถมปนขี้ถ่านไฟอีกพี่น้องเอ้ย
รู้ว่า
<coughs> อืมต้องหลายผู้หลายคนช่วยกัน
เข้าจักซอกออกว่าในเล่านี่นะ
โอ้ยก็คนอื่นเนาะมีแต่คนอื่น้เจ้า
โอ
จักชอบแล้วคนตากหมด
โอ
หลาย
ประมาณสี่ร้อย
้
ถือว่าหลายแล้วข่อยว่าเนาะตามตามเบิ่งนี่ก็
หลายพอสมควร
นี่เพราะว่าเราเพิ่นมีปั่นอีก
เข้าช่องเหล้านะบ่าวช่องบ่าวเขา
อืม
เกิดเข้ากันจูด ถอกน้ำใส่กูนี่แล้วก็ ตาก มันเปียกมันเด้
เจ้า
อันนี้มีแต่คนอื่นมาซอยเจ้า
เล่านี่เล่าของเพื่อนเจ้าเองบ่
เออก็เล่าเข้าใช้ นี่แหละ
โอ
มัน้ ใหม่นี่แหละอันนี้คนออกนอกนะมาช่วย
อันนี้อะคนคน
เออ
คือชาวบ้าน
แบบว่าเป็น
เออเอ้ย
หมู่บ้าน
ญาติ
น้องชาว
หมู่บ้านเดียว
พี่น้องบ้านใกล้กันนี่นะมาซอยเรือกัน
บ้าน แม่ เออทัดกันเฮือนหลังเฮือนทัด้กันนี่นะมาช่วยเดี๋ยวนี้หัน
โอ มาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะเนาะก็เบิ่งกันไปเนาะเฮ็ดจังได
ไม่ใช่มีแต่ผู้ชายเข้าหันมันเกิดขึ้นแล้วก็แม่ว่าไผยอมไผนั่นแล้วก็
แม่น
ตักเอาหมดนะ
ไฟเนี่ยมันเกิดจากไฟฟ้าเนาะ
เจ้าเงินเขาไปนอนนำคนโต
โอ
แล้วคนในเฮือนนี่ก็ว่าลูกเต้าก็นอนอยู่นา
้ โอ
ลูกเต้านอนอยู่นา
แม่นแหละ
้
ได อืมนอนอยู่นาหมด
เลยเอาบ่ทันเนาะ
เออได้จังทันมุมชาวบ้านนี่ก็เกิดเขาก็เตรียมเฮือนไผเฮือนมันเนาะเครื่อง
ประมาณจักโมงแหละคืนนี้นะ
แม่น
สิบโมงบ่ไฟเกิด
โอ้สิบโมงเนาะ
สิบโมงสิบโมง
สิบโมงนี่แหละ
สิบโมงพี่น้องเอ้ย
ถือว่าได้รับความเสียหายหลายเนาะบ่เหลือหยัง
โอ้ยยามมันเกิดบนบ้านนี่ก็พอแห้งลูกเอ้ย
เจ้าทางเฮา
แต่นี่ก็ยังว่าดี
ทำนี่ก็ยัง
ดีนั่นใหม่สองหลัง
สองหลังเจอ
ฮอดทันเนาะ คันว่าลามเบิดบ้านนี่เป้าว่าจังได
โอ้ยบ้า
เจ้า
แม่นคันมันล่มแบบนี้นี่
คืนนี้มันสงัดได้คืนนี้
เพราะว่ามันก็เป็นเรือนก็ห่างจากห่างแน่นอนหนึ่งเนาะ
เนาะ ก็ช่วย
คันว่าเรือนที่นั่น พี่น้องเอ้ย
บ่เคยเห็นจักเทื่อจังว่ามาเกิดมาพ้อไม่อยู่หาเอาสู่ทันเนาะอันนี้ติ
เนาะ โอ้ บ่เหลือหยังเลย
ตายเรียหรอเกิดกับรักไทยอะไรลูกเอ้ย
โอเคพี่น้องเอ้ย ทางเราก็ได้ลงมาถ่ายทำเนาะข้าว ก็ยังเหลือประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
เลยพี่น้องเอ้ย
ยัง
เข้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เสาก็บ่เหลือ
เข้าเพิ่นก็สิหลายพอสมควรเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็มีเครื่องปั่นแหน่น้อยหนึง
แม่น
พี่น้องเนาะ แต่ว่าคำตอนนี้เพิ่นหายังบ่เห็นบ่คำไผครับนะ
ถือว่าหลาย คำนั้นคือว่าเห็นได้เห็นเบิดแล้วคือว่าสิ
บ่เฮือนหลังนั้นยังบ่เห็น
โอ
เออเฮือน้หลังนี้เห็นหมดแล้วเฮือนหลังนั้นเพิ่นยังพากันหาอยู่
โอ้เพราะว่าเฮือนเฮือนสองหลัง
เจ้า
เพราะว่าเฮือนเฮือนหลังอันของแม่ใหญ่เพิ่นนี่ตามที่เราถามเมื่อก่อนนั้นเงินเพิ่นแสนบาทเนาะ
เจ้าใหม่เบิด
กับ กับเงินกีบหนึ่งล้านกีบเงินกีบเก่าใหม่เบิด
เจ้า
บ่หรือว่า
บ่เงินกีบเก่าล่ะบ่ไหมยังอยู่
ยังอยู่ ใหม่แต่เงินห้าง
ใหม่แต่เงินห้าง
คำกับแปดบาทเห็นแล้วเห็นเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะหลังนี้เนาะ
เห็นบ่แล้วแต่ว่าเฮือนหลังนี้น่ะคำสองบาท
โอ
ยังบ่เห็นบ่กับ้ไป
โดยโดยคำเฮือนที่ว่ามีอันเครื่องปั่นนี่บ่
ไป เจ้า
อ๋อต้องเสียหายหนักหน่วงพี่น้องเอ้ยผู้
อ๋ออันนี้มันยังอันนี้บ่กับไปอันนี้
อันนี้
จักเย็บอันนี้เนาะ
จักยิบจักยิบเสื้อผ้า
อันเครื่องนอกมันใหม่เบิดยังเหลือแต่เหล็กมัน
แม่น
โอ
นี่เดี๋ยว้โครงห้างพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย เนาะ
นี่คือเครื่อง จักยิบ
เจ้า
นี่ก็คือรถถกรถไถที่นี่ล่างรถไถที่นี่
เจ้าไหม้
ไทย
รถไถก็ไหม้เกลี้ยงพี่น้องเอ้ย
แม่น ชาวกระดำ อืมถือว่าเอาไปเฮ็ด
อืมเสาก็ไหม้เกือบจะเบิด
เอา เอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ
เจ้าเฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็เสียเสียใจนำทางครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังได
ถ้วยบวงมื้อแน่บ่สุก
ถ้วยบ่วงเนาะไหม้เกลี้ยงเบิด
แบบนี้เบิดสภาพเลยได้บัดนี้เนาะ
แม่น
เบิดเลยเนาะ
ใช้บ่ได้เลยบ่าวกะไผ
ใช้บ่ได้แล้วมันแบบเป็นแบบนี้แหละ
พุ่นน่ะทางบ่าวกะไผเพิ่นยังพากันหาอยู่
อืม โอ้เพิ่นยังหัดสาหาวัตถุ สิ่งของมีค่าอยู่พี่น้องเอ้ย อืม
คุยจอน วันนั้น
นี่ บ่แม่นบ่ทองคำนี่
นี่มาแล้วนี่
อยู่ข้าว
ราคาบาท
แม่นบ่
แม่น
อืมทองกี้
แม่น
เฮือนหลังนี่ยังมียังยังบ่ทันเห็นนี่
ทอง
ยังทองคำมันบ่
แม่น
ยังจักบาทยังบ่เห็นน่ะ
เห็นแต่บ่ครบ โอ้โหเห็นบ่ครบ
ในบ้าน
ทองสองบาทเห็นบ่ครบ
ก็จะแหวนในบ้าน
เห็นแล้วจักบาทแล้วเห็นน่ะ
จากแรกครึ่งหนึงมั้ง
โอ้เห็นครึ่งหนึง
แต่คืน
เห็นแต่คืนนี้ตอนนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่บาดนี้ โอ้ ยังบ่ทันได้เห็นเนาะอันทองคำหา คันว่าทองคำนี่มันสิบ่ไหม้ดอกข้อยว่าเนาะ
บ่ไม่ฮะมันขาด
มันขาดแม่นนะแม่นมันขาดเนาะ
ขาด
อืม
ทอนเป็นทอนทอนมันเล็กทอนน้อย
โดยโดย ยังบ่ทันได้เห็นยังบ่ทันได้เห็นครบ
เห็นแล้วแต่ว่ามันบ่ครบ
เห็นก็เห็นเป็นเป็นบางส่วน
ก็มีส่วนเห็น
มีส่วนเห็นอยู่หากแต่ว่ายังบ่ทันได้
สองบาท
ครบ อืม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอันนี้เครื่องปั่นบ่เหลือหยังพี่น้องเครื่องปั่นก็เหลือแต่เล็กเศษ ตอนนี้ หนักหน่วงหลายนี่
เอาเป็นจังได๋แม่คืนนี้น่ะ
โอ้ย
โอ้ยมีตับมีใช้เลยคน
โอ
คืนนี้เห็นได้
้
เออจุดที่ตับ
โอ้ เรือนเจ้ามันมันอยู่ใกล้เด้เนาะ
โดยโดยเรื่องการนี่เลย
โอ้ มันไหม้จากทางใดแล้วเข้าก่อน
ไม่เฮือนตัวนั้น
โอ
โอ้หลังที่หลังนั้นเนาะ
้ ตอนที่มันเกิดใหม่หั่นเจ้าของทางเฮือนเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่บ่แม่
อยู่แล้วพ่อเฒ่าหันอยู่ลูก
โอ้
แม่ไปนอนเฮือนนอกคนไข้
โอ้แม่เพิ่นไปนอนเฝ้าคนไข้คนป่วยนี่เนาะ
โดย
ใหม่เบิดบ่เหลือหยังเนาะ
เอาเรือยังจุลมียัง
ตอนไฟไหม้บึ้นๆแม่ไปลี้อยู่ไสบาดนี้
ลงหัวลงลักไปกลับมานี่แหละลงคนเครื่องอ่ะ
โอ้
ไฟไหม้เกินนี่เนาะ
เอออย่าไปไปหัวอยู่พุ่นอยู่นอกพุ่นใหม่
โอ้
เนาะ
จักสิอั่น
คนที่ว่า
เอาชีวิตตัวเองรอดจักสิเป็นห่วงเงินเฮือนจักสิเป็นห่วงวัตถุสิ่งของจักอันใดอันยา
เมือน
บ่จักเป็นเฮือนบ่จักเป็นไอ้ห่วงบ่จักลง
พี่น้อง จักสิห่วงเล่าเก่า
บ่จักยังลงลงไปเลยบ่จักลงไปลงมาลงไปมาชื่อบ่จักยังลง
โอ้
เจ้าเนาะ
เกินสองหลังไปวันเดียวเนาะไฟมันคอยบ่ยอดมุกข่าว
คันว่ามันลมแรงคือแบบนี้นี่
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วคันตัวหมด
อย่าลามหลายเนาะ
โอ้ย คืนนี้มันบ่ได้ลมบ่ได้
โดยโดยเหตุคืองันเกิดขึ้นประมาณจักโมงแม่พอฮู้อยู่บ่สิบโมง
สิบ สิบโมง
สิบโมงโอ้ตรงประเด็นกันเบิดทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ย
สิบโมง แม่น
โมง
โดยสิบโมง
สิบโมง
อืมเหตุเกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นจากไฟฟ้าลัดวงจรบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
บันดอกไผ่เลยได้
บ่ดอกไฟโลด
ฮะบ่ดอกไฟ
บันดอกไผ่เลยได้บันไดก็ได้บันดอกกี่ปักเสียบก็บันดอกไผ่เลยได้
โอ
มันแตกบันดอกไผ่เลยแม่ลูกหันแม่ลูกหันเห็นไผ่ทางกลางหลุดขึ้นทางกลางเลย
้ แตก โอ้แตกขึ้นบ่แม่นมันเกิดจากกระดานไฟบ่แม่
บ่บันก็จากกระดานไผ่มันแตกดอกไผ่เลย
ดอกไผ่แตกได้ยิน้ว่าเสียงแตกใช่บ่
โอ
นี่ยินเขาหันคอยลุกหันแม่ลูกหันมันขึ้นแล้ว
โอ
โอ
ขึ้นบันด้อกไผ่ทางนี้ก็เฮือนก็ยังทางนี้ก็ยังมันขึ้นบันดอกไผ่เลย
้
เจ้าเนาะ
ขึ้นบ่อนดอกไฟเลยเพิ่นว่า
เนาะ
คือว่าไฟฟ้าลัดวงจรก็แม่นเด้ตัวนี้เนาะ
เจ้าแต่ว่าบัดนี้ได้ให้ทางครอบครัวหรือว่าที่ว่าท่านผู้ชมเนาะว่ากำไผก็ให้พิจารณาเนาะก่อนสิไปทางใดหั้นนะ
โดย โดยต้องเบิ่งคักๆก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนจะออกจากเรือนจากชานเนาะเพราะว่ามันก็มีเหตุเกิดเกิดขึ้นที่บ้านกุดบ่แม่ตอนนี้ฮะบ้านกุดบ่นี่
โดยบันจิกุ
โดยโดยเนาะนี่ก็คือเหตุเกิดขึ้นจากบ้านกุดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้พ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆคนเนาะที่สิออกจากเรือนจากชานพี่น้องเอ้ยก่อนสิไปให้ไปหน้าจังใดก็เบิ่ง
เจ้าทางบ่สุขก็สิได้ไปสัมภาษณ์ทางอื่นก็ได้แม่ใหญ่เด้อ
ฟืนเบิ่งไฟ ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
โดยอาสบายดี
ถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็สูญเสียหายเนาะโจรขึ้นสิโจรขึ้นสิบเทื่อยังบ่ซ้ำไฟไหม้เทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโจรปล้นสิบเทื่อเพิ่นก็ว่ายังบ่ซ้ำมันไฟไหม้ขึ้นเกิดขึ้นเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยทางบ่าวไผก็แสดงความเสียใจนำเนาะทางครอบครัวเพิ่นผู้ที่เหตุเกิดอัคคีภัยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังใดไผสิอยากให้มันเกิดมันแต่ว่ามันเกิดไปแล้วเนาะป้าพี่น้องผู้ไฟไหม้จนเพียงปลายเท้าเพิ่นว่าผู้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าอืมพี่น้องป้องปายเฮาบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยทุกๆภาคส่วนเนาะถ้าว่าเห็นคลิปของทางบ่าวกับไผแล้วก็ถ้าอยากช่วยเหลือเนาะทางครอบครัวครอบครัวเพิ่นก็ติดต่อมาทางเฟซทาง ไลน์ พี่น้องเอ้ยเนาะของบ่าวกับไผนี่แหละก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวไผก็ได้ทำคลิปเผยแพร่ให้พี่ให้ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะก็พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวกับไผก็สิได้ขออนุญาตขอตัวอำลาพาจากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่จาก เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยกับมือเฮือนมือซานซะก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย